ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ ม้า อรนภาได้อ่านมีหน้าช้า ม้า อรนภามีหน้าช้าหลังโดนสั่งปลดฟ้าผ่า แต่กลับเจอด่าจนสะเทือนวงการ จากกรณีข่าวม้า อรนภากฤษฎีหลังเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียล ถึงการที่เหล่าบรรดาประชาชนคนทั่วไป รวมถึงเด็กนักเรียนที่ได้ออกมาชุมนุมชูสามนิ้ว เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยโดยทางด้านม้า อรนภาได้แสดงความคิดเห็นในทำนองหยาบคายว่า นอนแหกจุดๆๆอยู่บ้านไป ไม่ต้องมาเรียนเด็กจุดๆๆซึ่งทำเอาชาวโซเชียลเดือดจัดเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมาย จนถึงขั้นประกาศเลิกติดตามกันเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้ออกมาประกาศข่าวผ่านทางรายการที่มีม้า อรนภาเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการว่า นับจากนี้ไปม้า อรนภาจะไม่มาอ่านข่าวแล้ว ยุติการทำหน้าที่พิธีกรล่าสุดได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ชอบรายการข่าวใส่ไข่ตอนมีพี่มดดำ พี่ม้า พี่หนุ่มมากๆเลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ อยากให้กลับมาครับ ซึ่งทางด้านม้า อรนภาตอบกลับว่าขอบคุณค่ะ และได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าไปได้ก็ดีสบายหู